โหชุดนั้นเป็นชุดที่เหมือนแบบอยากใส่มากเลยตั้งใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อยากสวยให้ทุกคนได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตั้งใจใช่ค่ะ
คนรู้สึกว่า
โอเคใช่ไหมคะ
โอเค คนรู้สึกว่าหน้าท้องเราวาวมากซิกแพค
โอเค ว้าวหุ่นแบบว้าว
ชัดเวอร์
ขอบคุณมากค่ะ ก็ไม่ได้กินอะไรครึ่งวันเลยค่ะ เพื่อจะใส่ไปงาน <laughs> กลัวอย่างเดียวก็จะเป็นลม <laughs> ใช่ค่ะ
แค่ครึ่งวันเองเหรอคะ
อันนี้
ไม่อยากทำบ้างอยาก
มีคนสงสัยว่าใหม่รู้จักหมูกระทะหรือเปล่า
รู้จักนะคะทุกคนใหม่ก็กินปกติเนี่ยแหละค่ะแต่ว่
แล้วทำไมพวกพี่ไม่เห็นเหมือนใหม่
<laughs> าใหม่อาจจะไม่ได้กินในปริมาณที่เยอะมากอะไรอย่าง
ไม่ได้กินมาก
ไม่กินหมูกระทะเขาไม่กินกระทะเหมือนเรา
นี้
ขอโทษค่ะ
ออกกำลังกายด้วยไหมครับออกกำลังกายด้วย
ใหม่แล้ว
ออกกำลังกายฟิตหุ่นมันเลยดูแบบ
เรียกว่าออกกำลังกายไหมก็แบบไม่ได้เต็มที่ขนาดนั้นค่ะแต่ว่าใหม่เป็นคนแบบ active หมายถึงว่าเดิน
ไม่ดูนะ
เดินเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ช่วยได้ค่ะเดินเดินเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฟิตเนสไล่แล้วนะ จริงๆเวลามีล่าสุดที่เรามีคนไปคอมเมนต์แล้วเราไปตอบว่าเรากินอะไรนะขนมหวานหรือว่าไง
รู้จักหมูกระทะค่ะ อ๋อมีพี่โพลิพัท <laughs> บอกว่าแบบว่าเหมือนแบบฉันถือหมูเหมือนหมูปิ้งอยู่แล้วก็แบบฉันวาง
อ่า
ฉันเห็นรูปเธอแล้วฉันวางอะไรเงี้ย
เพราะเห็นหุ่นดาวิกา
แล้วดาวิกาก็บอกเฮ้ยแต่เมื่อกี้ดาวิกาเพิ่งกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกกินกี่ไม้คะ <laughs> อะไรก็แบบตลกดีค่ะคือแซวกันอะไรเงี้ยน่ารักใหม่ชอบดีแบบ
ไม่รู้สึกยังไงบ้างว่าคนเอาเราเป็น inspiration ในการแบบว่าดูแลตัวเองเรารู้สึก
ใช่ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่แบบชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ เป็นแบบไหนเลยอ่ะใหม่รู้สึกว่าทุกคนเป็นในแบบตัวเองคือสวยอยู่แล้วไม่จำเป็นที่ต้องเป็นเหมือนใครค่ะไม่ว่าจะเป็นไซส์อะไรใหม่แบบใหม่รู้สึกว่ามีเสน่ห์แล้วก็สวยทุกๆคนเลยค่ะใช่ค่ะ
แสดงว่า
และที่จริงใหม่ก็เขมวนะคะ
อ๋อ
อยู่อย่างเงี้ยใหม่ก็ไม่ได้แบบว่าเป็นเหมือนในรูป
ค่ะ
ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีแบบมีมุมถูกไหมคะทุกคนเวลาเราลง ถ่ายรูปแล้วก็มีมุมแล้วก็มีแอป
แต่ในรูปที่เราลงทุกรูปไม่มีแอปช่วยใช่ไหมใหม่
แต่แค่คลิปวิดีโอก็ความจริง <laughs> ค่ะใช่ค่ะก็
ไม่
มีใช้แอปบ้าง
มีใช้บ้างไหมตอนรูปที่รูปแต่รูปที่ลง
มีตกมีตบอะไรไหม
กับมิตรบ้างไหม
มีสิคะ
เออ
มีสิคะ
นี่ผ่านนี้ยังจะมีอีกเหรอ
มีใช่แล้วถ้าใหม่ใช้แล้วพวกพี่
โตเดี๋ยวนี้คือเราก็อยากจะสวยยังไงเราก็ทำได้หมดอะไรเงี้ยค่ะใช
แต่อ่ย่างบางคนก็รู้สึกว่าผอมเกินไปหรือเปล่า
จริงๆอันเนี้ยใหม่เห็นแล้วใหม่ก็รู้สึกว่า ในมุมบางคนอะใหม่ก็เข้าใจ ว่าแบบเขารู้สึกว่าอย่างนี้อาจจะมากเกินไปหรือยังไงใหม่ก็เลยบอกว่าอย่าเอาใหม่เป็นแบบอย่าง ถ้าสมมติคนที่ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใหม่ถึงบอกว่าทุกแบบอะสวยหมดเลยสำหรับใหม่ค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นแบบใหม่หรือว่าแบบ ไม่จำเป็นต้องเล็กไปกว่านี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างใหม่เองเหมือนกันใหม่ก็มีช่วงที่ผ่อนปรนกับตัวเองเหมือนกันช่วงไหนไม่ทำงานใหม่ก็ กินใหม่ก็ น้ำหนักขึ้นปกติแต่ว่าอะไรที่ใหม่ทำงานใหม่ก็ต้องรับผิดชอบงานของใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใหม่ก็เลยต้องดูแลตัวเองถ้าใหม่ไม่ได้ทำงานในวงการนะคะทุกคนใหม่พูดเลย
เอ้า ไม่ได้แต่ไม่ได้เสพติดว่าใหม่จะต้องผอมตลอดเวลาใช่ไหม
คือที่จริงสำหรับใหม่ใหม่รู้สึกว่าเอาที่ เรา ออกกล้องแล้วคนเห็นเราสุขแล้วเราดูว่ามันสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าในจอโทรทัศน์ก็จะแบบ
ขยาย
ใช่ค่ะทีวีไม่เคยหยุดขยายสักที
จอมันกว้าง
<laughs>
จริงๆถามแล้วในวันวันหนึ่งใหม่กิจกรรมการกินของเรามันเป็นยังไงบ้าง
ใหม่ลองมาหลายวิธีมากเลยนะคะดูแลตัวเองอะสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ความ balance ค่ะ แล้วก็ต้องเอาสุขภาพเป็นหลักเพราะใหม่เคยสุขภาพไม่ดีมาแล้วด้วยค่ะแล้วตอนนี้ใหม่แบบใหม่รู้จักว่าเราจะดูแลตัวเองยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ทานอาหาร3 มื้อไหมคะต้องสั่ง
แล้วโภชนาการก็มา
แล้วแต่วันค่ะถ้าบางวันมันถึงเวลาที่เราใกล้นอนแล้วใหม่ก็จะไม่คือใหม่จะไม่ทานใกล้เวลานอน
พี่เต๋อเขาทักบ้างไหมใหม่กับรูปร่างของเราที่แบบ ผอมไปไหมอะไร
ไม่นะคะใหม่ก็ ไม่นะ ไม่ค่ะเพราะอยู่ด้วยกันแบบว่ากินข้าวอะไรก็ปกติเขาก็ไม่เคยเพราะเขาเห็นใหม่กินเยอะด้วยแหละเขาก็เลยแบบ ไม่ค่อยมองว่าใหม่ผอม ใหม่รู้สึกนะ
แต่ว่าเขาชอบดาวีที่เป็นแบบนี้แหละ
เขาต้องชอบทุกแบบ
หมายถึงว่าไม่ว่าจะรูปร่างยังไงก็ตามเขาก็โอเค
อ่ะเพิ่งไปฉลองครบรอบ4 ปีมาเป็นไงบ้างเจ้าพญาจะต้องหันหลังกลับ
หวานฉ่ำ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ก็ครบรอบ4 ปีค่ะเวลาผ่านไปเร็ว ใช่ค่ะก็ดีค่ะเป็น moment ที่ดีแล้วก็เป็นวันที่แบบ คือเป็นอีกวันหนึ่งที่เราก็ใช้ชีวิตปกติก็กินข้าวแล้วก็ได้แบบเจอสิ่งสวยๆงามๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประทับใจ
เป็นไงบ้าง4 ปีแล้วแล้วก็มาถึงวันนี้ได้
มันเร็วมากเลยค่ะพี่ แบบเรายังรู้สึกว่าเอ๊ะ 4แล้วเหรออะไรเงี้ยใช่พี่ๆก็อยู่ตั้งแต่วันแรกเลยใช่ยังมาแบบจับโป๊ะกันอยู่เลย
จับโป๊ะ ใครก่อนใครก่อนจับโป๊ะ
ใช่ค่ะ ก็มีความสุขค่ะเป็น4 ปีที่แบบมีความสุขแล้วก็แบบคนรอบข้างก็แบบ happy กับพวกเราเราก็ happy มากค่ะ
มีของขวัญไหม
ว่าให้อะไรคะ
มีค่ะมี
บอกได้ไหมคะ
เขาให้อะไรปีนี้
ไม่กล้าบอกอะแต่เป็นเหมือนเป็นของที่ใหม่ฝากเขาซื้อ เป็นของที่ใหม่อยากได้มากๆฝากเขาซื้อแต่เขาก็เหมือนแบบจ่ายให้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นประมาณนั้นเพราะว่าใช่ค่ะเพราะว่าพี่แบบพี่เขาก็จะแบบ เหมือน เราก็ไม่บอกว่าเราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบแอบเหมือนแบบว่าอ๋ออันนี้เราสั่งใช่ไหมก็เอาอันนี้เลยจ่ายให้อะไรอย่างเงี้ย
4 ปีแล้วพี่เต๋อเขาน่ารักสม่ำเสมอไหม
น่ารักขึ้นเรื่อยๆ
เริ่มหวานแล้ว
แล้วเรารักขึ้นเรื่อยๆไหม
ค่ะ
แล้วเรารักขึ้น
เขาขึ้นเรื่อยๆไหม
สายตามันโกหกกันไม่ได้
ใช่ค่ะมีแมสนะไม่เห็นว่าตอบอะไร
แต่สายตาเราบอกแล้วมันโกหกไม่ได้
ค่ะค่ะก็ดีค่ะมีความสุขค่ะ
4 ปีแล้ว
ไม่มีอะไรพี่เต๋อบ้างไหม
หนู วันครบรอบเหรอคะ
รอบอ่ะ
มีค่ะไม่ซื้อ เป็นของเล่นที่มันเกี่ยว
ดู ตาของเล่น
มันเป็นของเล่นค่ะที่แบบพี่เขายังไม่มีใช่ค่ะใช่เขาชอบของเล่นแบบตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเขาเห็นแล้วเขาแบบเซอร์ไพรส์ไหมหรือเขารู้อยู่แล้ว
ของยังไม่มาค่ะแต่หนูก็เลยเปิดรูปให้ดูว่าแบบหนูสั่งไว้ให้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะพี่เขาก็น่าจะชอบค่ะ ใช่
4 ปีแล้วอนาคตราคาวางแผนยังไงบ้าง
รายวันเลยค่ะตอนนี้ รายวันเลยก็คือมีความสุขในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ยังไม่ได้มองแบบไกลขนาดนั้นใหม่ยังแบบ ยังทำงานยังชอบยังแบบอย่างนี้อยู่ก็แบบมีความสุขในแต่ละวันก็เป็นอะไรที่ดีมากแล้วค่ะ